ด้านหนึ่งถ้าเกิดว่ามีผู้ประสบภัยท่านไหนยังเป็นกังวลเรื่องของภาระหนี้สินกลัวเจ้าหนี้ทวงหนี้อยู่เนี่ยอันนี้ท่านสบายใจไปได้เปราะหนึ่งนะครับเพราะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยกำชับให้บรรดาสถาบันการเงินเจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยช่วยเหลือลูกหนี้ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุสาธารณภัยแล้วก็มีการกำหนดเกณฑ์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็มีการนำมาใช้ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันยกตัวอย่างหากเป็นกรณีถ้าท่านเป็นลูกหนี้บัตรเครดิตอยู่เนี่ยเจ้าหนี้สามารถพิจารณาผ่อนปลนได้ด้วยการลดอัตราการจ่ายขั้นต่ำได้ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบสอง เดือนเลยนะครับเพื่อช่วยลดภาระจ่ายในช่วงได้รับผลกระทบจากณขณะนี้เกณฑ์ในการจ่ายขั้นต่ำของคุณเนี่ยจะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ท่านไหนเจอน้ำท่วมเข้าไปเนี่ยเจ้าหนี้สามารถผ่อนปลนให้ลงมาได้ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฮะก็คือไม่ต้องจ่ายนั่นเองฮะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นการช่วยทำให้ท่านเนี่ยสามารถฟื้นตัวเองได้เร็วที่สุดก่อนที่จะกลับมาหาการหางานทำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือแม้กระทั่งการประกอบธุรกิจต่อไปในอนาคตด้วย กรณีที่สองถัดมาครับเผื่อท่านไหนเป็นหนี้ส่วนบุคคลเช่นบัตรกดเงินสดเงินกู้ไม่ได้มีหลักประกันเกณฑ์ในการช่วยเหลือก็คือเจ้าหนี้สามารถพิจารณาให้สินเชื่อชั่วคราวฉุกเฉินสินเชื่อส่วนบุคคลเกินห้าเท่าของรายได้สินเชื่อส่วนบุคคลนิติดิจิทัลเกิน สองหมื่น บาทเพื่อเสริมสภาพคล่องซ่อมแซมความเสียหายให้กับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบครับส่วนที่สามครับสินเชื่อทุกประเภททั้งสินเชื่อรายย่อยแล้วก็สินเชื่อธุรกิจให้วงเงินเสริมสภาพคล่องเพื่อซ่อมแซมและประกอบอาชีพต่อไปตลอดจนปรับเงื่อนไขหรือปรับโครงสร้างหนี้เช่นลดหรือยกเว้นดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมปรับเงื่อนไขการชำระหนี้นะครับเอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การจะติดต่อเจ้าหนี้ได้สิ่งสำคัญคือระบบการสื่อสารต้องกลับมาก่อนแล้วระบบการสื่อสารจะกลับมาดีได้เนี่ยส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับการไฟฟ้าด้วยคุณผู้ชมฮะแต่เชื่อได้เลยว่าตอนนี้ทุกความช่วยเหลือได้มีการจัดส่งไปอย่างเต็มที่นะครับให้กับบรรดาผู้ประสบภัยไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลไหนก็ตามแต่ความช่วยเหลือเหล่านี้จะมีการจัดส่งไปแล้วถ้าเกิดท่านไหนยังกลับบ้านไม่ได้เพราะอย่างที่บอกไปฮะด้วยความที่บ้านแต่ละหลังเนี่ยเสียหายหนักน้ำท่วมมาหลายวันดังนั้นการทำความสะอาดก็ต้องใช้เวลาแล้วยังไม่นับการซ่อมแซมปรับปรุงอีกเพราะฉะนั้นท่านอยู่ที่ศูนย์พักพิงศูนย์อพยพเนี่ย ยังมีข้าวยังมีน้ำยังมีสิ่งของเพื่อการอุปโภคบริโภคครบครันแน่นอนครับเพราะว่าภาคเอกชนทุกๆองค์กรทุกๆบริษัทเนี่ยก็มีการนำสิ่งของไปบริจาคกันอย่างต่อเนื่อง